ครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะฮะ Bike Nice shop นะครับผมใครที่กำลังจะไปออกมือหนึ่งนะมือหนึ่งมัน150,000นะตอนเนี้ย <laughs> มือหนึ่ง150,000นะ ใครที่กำลังจะไปออกมือหนึ่งนะครับผม แวะมาดูคันนี้นิดนึงนะ แวะมาดูคันนี้นิดนึงนะครับผม รถคันนี้นะครับใหม่ 7,000 กุญแจ 2 ดอก book service ครบนะครับผม นะ ปี 21 นะครับผมปี 21 รถแค่ประมาณปีกว่า 2 ปีประมาณนี้นะ ราคาเงินสด 92,000 บาทนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับคนที่จะไปซื้อเงินสดมือหนึ่งนะ ประหยัดไป ผมว่า 60,000 อ่ะนะครับผมประหยัดไป 60,000 อ่ะ แล้วดูสภาพนะ ของแต่งมีอะไรมีก้านเบรกก้านคลัตช์สีน้ำเงินแล้วก็มีแค่อะไรมีแค่กาดหม้อน้ำแต่งมานอกนั้นเดิมทั้งคันยางเดิมโรงงานโซ่เดิมโรงงาน เดิมเดิมเดิมจริงๆนะ คือบางร้านเขาก็ขายของรถที่แต่งนะครับแต่ว่าของผมส่วนมากเลยจะเป็นรถเดิมนะครับใครชอบรถเดิมก็ต้องมาที่ Bike Nice shop นี่ <laughs> เดิมเดิมนะเดิมจริงๆนะครับผมอ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop ด้วยนะ มาเจออีกหนึ่งคันนะครับผมที่คุยกันไว้นะ เราวันนี้ก็มาถึงคิวของคันนี้จะเป็น Honda CB300R นะครับผมปี 21 นะครับผมสีน้ำเงินสวยเลยนะน้ำเงินแบบเข้มๆหน่อยนะครับผมสวยเลย นะสวยพร้อมใช้งานเลยนะกุญแจ 2 ดอก book service ครบเลยนะครับผมยางหน้าหลังยางเดิมนะครับโซ่ยังเป็นโซ่เดิมโรงงานนะครับผม ไม่มีอะไรมากฮะคันนี้มีของแต่งแค่ก้านเบรกก้านคลัตช์เนี่ยครับของแต่งของ GTR นะครับผมก้านเบรกก้านคลัตช์ปรับระดับได้นะครับผมแล้วก็มีแค่กาดหม้อน้ำแต่งมา CB 300R ตรงรุ่นนอกนั้นเดิมเลยนะอ่ะเรามาดูรอบคันกันไฟหน้าสวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะ ยางหน้ายังเหลือเยอะเป็นยางจากโรงงานนะปี 2021 นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นะครับผมอ่ะปี 2021 นะ บางคนสวยๆจานวงจานเบรกเต็มมาฮะโอ้โหใหม่กิฟเลยนะครับผมจานวงจานเบรกผ้าเบรกไม่ต้องห่วงฮะ อ่ะคอท่อยังดำอยู่เห็นไหม เครื่องฝั่งนี้เป็นไงนี่ ใส่กิ้งนะครับโอ้โหนี่น้ำมันเบรกใส่กิ้งนะครับท่อเดิมใสกิ้งกิ้งคือใสอะนะคันนี้นะเบาะใสกิ้งกิ้งนะ นี่เป็นไง ท้ายเดิมสวยๆนะยางหลังก็ยังเหลือเยอะนะครับยางเดิมจากโรงงานผ้าเบรกจานเบรกไม่ต้องห่วงฮะเต็ม คือไมล์แค่ 7,000 อ่ะนะครับไมล์แค่ 7,000 อ่ะโซ่เป็นโซ่เดิมจากโรงงานนะเห็นไหม จอดส่วนมากจอด <laughs> โซ่เดิมจากโรงงานนะลองพิจารณาดูนะครับผมอ่ะฝั่งนี้ อ่ะเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆแจ่มๆชุดทรงสีสวยนะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ คือโดยรวมผมว่ามันสวยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะเห็นไหม ยางแม็กสวยคือผมว่า สีน้ำตาลไหม้สวยนะชอบสีนี้นะโช้คเป็นสีเดียวกับโช้คเลยนะครับแม็ก ไฟหน้าหล่อๆ LED นะครับประมาณนี้เบาะสวยๆถังน้ำมันสวยๆนะประมาณนี้ครอบถังน้ำมันก็โอเคสวยใสๆนะ เดิมๆนะครับผมกุญแจ2ดอกครบไมล์ 7,000 ไหนผมบอกนะ 7,000 นะครับผม บุ๊กครบอะนะครับมาเรามาสตาร์ทเครื่องกัน ใสขนาดไหนไม่7,000นะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ผมบอกเลยว่าโอเคจบแล้วนะครับคันนี้ ประหยัดไปมือหนึ่ง50,000เอ้ย60,000ดิ ประหยัด คนที่จะไปออกมือหนึ่งอ่ะ60,000ได้สภาพแบบนี้นะ ลองพิจารณาดูนะครับเงินสดนะครับผม ราคาเงินสดแค่ 92,000นะครับมาที่ Bike Nice Shop คุยได้นะครับคุยได้นะมาคุยราคากันนิดนึง ลดนิดหน่อยได้ครับเพราะว่าราคามันไม่แพงอยู่แล้วครับร้านอื่นอาจจะขายเท่าไหร่ไม่รู้นะเพราะว่าเห็นบางร้านนี่ก็ปี18นี่ก็95 99ไปแล้วนะ อันนี้ปี21นะ อันนี้คือปี21นะ <laughs> อย่าลืมปี21นะครับผมออกรถ0 บาทผ่อนแค่ ผ่อนเท่าไหร่ฮะ และบอกราคาเงินสดก่อนเงินสดเนี่ย 92,000 บาทนะครับราคาจัดไฟแนนซ์ 97,000 บาทนะครับออกรถ0 บาทผ่อนประมาณ 2,800 อ่ะ4 ปีนะครับ ผ่อน 2,800 4 ปีออกรถ0 บาท ฝากไว้พิจารณาอีกคันหนึ่งนะ ฝากไว้พิจารณาอีกคันหนึ่งผ่อนไม่แพงออกรถ0 บาท มือหนึ่งก็ยังทำไม่ได้เลยนะ <laughs> ผ่อนประมาณนี้นะมันยังไม่ได้เลยนะ ผ่อนแม่งถูกไหมคืออย่าลืมนะ2,800ได้4 ปีนะไม่ใช่5 ปีนะอย่าเข้าใจผิดนะ4 ปีนะครับผมใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะยินดีให้บริการมากๆเลยนะครับ Bike Nice Shop นะออกรถ0 บาท CB 300R ปี 2021 กุญแจ 2 ดอก Book service ครบสภาพสวยไมล์ 7,000 จบปะ โอเคนะ มีเข้าเรื่อยๆอ่ะช่วงนี้นะครับรอติดตามได้เลยนะใครหารุ่นไหนอยู่ลองทักมานะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ